สวัสดีปีใหม่ครับท่านผู้ฟัง มาฟังกันต่อครับกับนวนิยายจีนกำลังภายในเรื่อง กระบี่ไร้เทียมทานภาคพิสดาร บทที่ 8 ตอนที่ 4 ครับ ถังเล้งได้ยินเสียงครวญครางของป้วยป่วย ยามนั้นนางซ่อนตัวอยู่นอกหน้าต่างขบริมฝีปากจนแทบเป็นบาดแผลแล้ว เสียงของหุนปวยเอี้ยงกับป้วยป่วยแม้ไม่ดังนัก แต่ด้วยโสตประสาทอันปราดเปรียวของถังเล้ง ไหนเลยไม่รู้สึกตัว อย่าว่าแต่นางระแวดระวังว่าป้วยป่วยจะย้อนกลับมา ดังนั้นคอยสดับสภาพภายในห้องของหุนปวยเอี้ยงตลอดเวลาป้วยป่วยแม้สาบสูญไปหลายวัน แต่ถังเล้งห่วงใยไม่คลาย แม้แต่นางเองก็ไม่เข้าใจว่าไฉนเป็นเช่นนี้ น่าเสียดายที่นางรู้สึกตัวมายังห้องของหุนปวยเอี้ยงสายเกินไป นางจะอย่างไรยังเป็นหญิงสาวบริสุทธิ์ เมื่อได้ยินเสียงเหล่านั้นยังไม่เข้าใจว่าเป็นเรื่องราวใดความจริงคิดเตะประตูบุกเข้าไป ในที่สุดสะกดกลั้นไว้ ขบคิดชั่วขณะ จึงใช้นิ้วมือทิ่มทะลวงหน้าต่างกระดาษเป็นรู ทาบสายตามองเข้าไป การมองครั้งนี้ถึงกับหน้าแดงฉาน ใจเต้นระทึก รีบเบือนหน้าไปอีกทางหนึ่ง หุนปวยเอี้ยงคิดไม่ถึงท่านเป็นคนเช่นนี้นางขบริมฝีปากร่ำร้องในใจ น้ำตาอดทะลักจากเบ้ามิได้ เสียงครวญครางด้วยความสุขของป้วยป่วย ดังออกมาไม่ขาดสาย ถังเล้งไม่อาจทนทานได้ ขยี้เท้าหมุนตัวออกไป นับแต่นี้ เราไม่ขอพบหน้าท่านอีก นางร่ำร้องด้วยความคับแค้นใจ ไม่เหลียวหน้ากลับไปอีก แต่น้ำตาไหลหลั่งออกมาไม่หยุดยั้ง ก่อนหน้านี้ ไม่เคยมีเพศตรงข้ามกระตุ้นความสนใจของนาง ยิ่งอย่าว่าแต่รักชอบ หุนปวยเอี้ยงนับเป็นบุคคลแรก แม้แต่นางก็ไม่เข้าใจว่าเป็นเพราะเหตุใด ความรักมักยากอธิบายเช่นนี้ หากสามารถ เห็นซึ้งปรุโปร่ง ในโลกคงไม่มีบุรุษลุ่มหลง สตรีงมงายมากมายปานนี้แล้ว นี่นับเป็นเจตนาของฟ้า ลิขิตว่าหุนปวยเอี้ยง ไม่อาจรอดพ้นจากชะตากรรมครั้งนี้ หากไม่ใช่ถังเล้งบังเกิดความผูกพันต่อหุนปวยเอี้ยงเป็นพิเศษ ต่อให้ไม่พบเห็นสภาพผิดปกติ ก็ไม่จากไปในลักษณะนี้ ขณะที่หุนปวยเอี้ยงฟื้นคืนสติขึ้นมา เป็นเวลาฟ้าสางสว่าง ร่างยังอยู่ในสภาพเปลือยเปล่า ป้วยป่วยที่หลับไหลอยู่ข้างกายของเขาก็เช่นกัน ป้วยป่วยยังอยู่ในห้วงนิทรา ดูจากท่าทีของนาง แม้อยู่ในห้วงนิทรายังสุขสันต์ หุนป่วยเอี้ยง กวาดตาไปยังร่างเปลือยเปล่าขาวสล่างของป้วยป่วย ถึงกับสะท้านเฮือก จากนั้นในดวงตาปรากฏเพลิงราคะลุกฮือโหม เขาบังเกิดความต้องการอีกครา ครั้งนี้นับว่าสะกดข่มกลั้นไว้ จากนั้นพบเห็นคราบโลหิตเป็นด่างดวงบนผ้าปูที่นอน ไฉนเป็นเช่นนี้ หุนปวยเอี้ยงสั่นศีรษะ สติสัมปชัญญะฟื้นคืนมา ภาพเหตุการณ์เมื่อคืนปรากฏขึ้นในห้วงสมอง ในที่สุดนึกออกว่า มีสัตว์เล็กๆคล้ายหนอนแมลงบินเข้าปากตัวเอง เป็นหนอนคุณไสย เมื่อตอนที่เขาแรกพบป้วยป่วย ป้วยป่วยก็เคยเป่าเปลือกหอยบงการหนอนคุณไสยฝูงหนึ่ง คลืบคลานมาเกาะร่างของเขา จุดประสงค์เพื่อให้เขารับรักของนาง แต่สุดท้ายถูกเขาเกลี้ยกล่อมให้เลิกล้มวิธีนี้ หุนป่วยเอี้ยงดูออกว่าป้วยป่วยยินยอมด้วยใจจริง อย่างนั้นเป็นสาเหตุใด ทำให้นางเปลี่ยนความตั้งใจ จากนั้นเขานึกถึงการจากไปของป้วยป่วย นึกถึงถังเล้ง อดฝืนยิ้มมิได้ ในความคิดของเขา ป้วยป่วยจากไปเพราะถังเล้ง หาทราบไม่ว่านั่นเพียงเป็นสาเหตุหนึ่ง หากไม่ใช่สักเกาส่งหนอนคุณไสยติดต่อมา ป้วยป่วยจะไม่ไปจากคุณป่วยเอี้ยง บางครั้งอิสตรีมีความรู้สึกไวเป็นพิเศษ ป้วยป่วยไหนเลยไม่ทันคาดคิดว่านั่นเป็นแผนกระตุ้นของถังเล้ง ต้องการให้นางไปจากคุณป่วยเอี้ยง นึกถึงถังเล้ง คุณป่วยเอี้ยงอดคาดคิดไม่ได้ หากว่าถังเล้งเห็นเหตุการณ์เมื่อคืนจะมีปฏิกิริยาอย่างไร คุณป่วยเอี้ยงย่อมไม่ทราบว่า ถังเล้งเห็นฉากพิศวาสแต่แรก มิหนำซ้ำจากไปด้วยความขุ่นแค้น เหลียวดูร่างเปลือยเปล่าของป้วยป่วย ความต้องการก็ประดังอีกครา หุนป่วยเอี้ยงแม้แปลกใจในความรู้สึกเช่นนี้ ยังเข้าใจว่าเป็นเพราะพิษคุณไสยไม่ขจัด บวกกับได้รับผลสะท้อนจากร่างเปลือยของป้วยป่วย หุนป่วยเอี้ยงดึงผ้าห่มปิดคลุมร่างเปลือยของป้วยป่วยไว้ จากนั้นทรุดนั่งสมาธิบนเตียง สงบสติโคจรพลัง โคจรพลังรอบหนึ่ง ไม่รู้สึกมีอาการผิดปกติใด หุนป่วยเอี้ยงค่อยคลายใจลง เหลียวมองดูป้วยป่วย เขายังบังเกิดความต้องการ เพียงแต่ไม่รุนแรงเช่นเมื่อครู่ ความรู้สึกนี้แม้ไม่เคยมีมาก่อน แต่ยังเข้าใจว่าเป็นปฏิกิริยาธรรมดา ซึ่งความจริงเขามิอาจไม่ยอมรับว่าป้วยป่วยเป็นหญิงสาวงดงามน่าลุ่มหลง ดังนั้นจิตใจของเขาสับสนยิ่ง มาดว่าไม่ชมชอบป้วยป่วยใช้วิธีการเช่นนี้ แต่หวนนึกถึงรักอันงมงายของป้วยป่วย กลับยกโทษให้กับนาง ในที่สุดป้วยป่วยฟื้นตื่นมา ความเคลื่อนไหวประการแรกคือห่อหุ้มร่างเปลือยเปล่าอยู่ในผ้าห่ม ใบหน้าก็อับอายจนแดงฉาน หุนป่วยเอี้ยงเห็นเช่นนั้นทั้งรักทั้งเวทนา ทอดถอนใจกล่าวว่า ท่านไฉนทำเช่นนี้ ป้วยป่วยชำเลืองมองหุนป่วยเอี้ยง กล่าวอย่างประหวั่นลนลาน
ข้าพเจ้าทราบว่าท่านรังเกียจข้าพเจ้าทำเช่นนี้ แต่ข้าพเจ้าไม่ทราบว่า นางพญาคุณไสยตัวนั้นจะทำให้ท่านกลับกลายเป็นเช่นนี้
นางพญาคุณไสยอันใด ป้วยป่วยตะกุกตะกักว่า
เป็นซือแป๋ มอบต่อข้าพเจ้า ท่านผู้เฒ่าบอกว่า ขอเพียงท่านรับประทานลงไป จะไม่ชมชอบสตรีอื่นอีก เพียงชมชอบข้าพเจ้าคนเดียว
หุนป่วยเอี้ยงใจเขม็งตึงเครียดขึ้น เขาไม่เชื่อว่าจุดมุ่งหมายของสักเกาจะรวบรัดเพียงนี้ ป้วยป่วยมองดูหุนป่วยเอี้ยงก้มศีรษะกล่าวว่า
ซือแป๋ไม่ได้หลอกลวงข้าพเจ้า ท่าน
นางไม่ได้กล่าวต่อ ใบหน้ายิ่งแดงเข้มกว่าเดิม พลางส่งเสียงดังอืม โถมเข้ามาในอ้อมอกของหุนป่วยเอี้ยง หุนป่วยเอี้ยงอดว่าปิ๋วใจไม่ได้ ต้องหักห้ามจิตใจตนเองไว้กล่าวว่า สักเกายังบอกว่าอย่างไรอีก
เขาบอกว่า ข้าพเจ้าสามารถควบคุมท่าน รั้งท่านให้อยู่ข้างกาย รั้งอยู่ที่ดินแดนแม้วตลอดไป
หุนป่วยเอี้ยงงงงันวูบ ไม่ทันเอ่ยปาก ป้วยป่วยก็กล่าวว่า
ข้าพเจ้าจะไม่ทำเช่นนั้น ท่านชมชอบไปที่ใดก็ไปที่นั้น ขอเพียงท่านยินยอมให้ข้าพเจ้าอยู่ข้างกาย ข้าพเจ้าก็พึงพอใจแล้ว
หุนป่วยเอี้ยง เพียงถามว่า นางพญาคุณไสยตัวนั้น ยังอยู่ในร่างข้าพเจ้าหรือ
แต่ท่านวางใจ นั่นจะไม่ทำร้ายท่านถึงแก่ชีวิต ข้าพเจ้าจะไม่ปล่อยให้นางพญาคุณไสยตัวนั้นทำเช่นนั้น
หุนป่วยเอี้ยงถามอีกว่า ท่านสามารถ ควบคุมนางพญาคุณไสยตัวนั้นจริงๆหรือ
ซือแป๋บอกว่า ไม่มีความยุ่งยากอันใด ขอเพียงข้าพเจ้าเป่าเปลือกหอยอันนั้นก็ใช้ได้แล้ว
ทั้งหมด ล้วนเป็นซือแปท่านกล่าวหรือ จุดประสงค์ของเขา เพียงเพื่อช่วยท่านรั้งข้าพเจ้าอยู่ที่ดินแดนแมวเท่านั้นหรือ ป้วยป่วย ส่งเสียงดังอืม หุนป่วยเอี้ยงถามอีกว่า เหตุใดมันไม่ลงมือด้วยตนเอง
มีแต่ข้าพเจ้าสามารถใกล้ชิดท่าน หากว่าเขาปรากฏกาย ท่านคงต้องตื่นตัว ไม่ยอมให้เขาเข้าใกล้
ดังนั้น มันได้แต่หลอกใช้ท่าน คนของนิกายอสูร เพียงคิดบรรลุถึงจุดหมายโดยไม่คำนึงถึงวิธีการที่ใช้ ป้วยป่วย อดแก้ต่างแทนสักเกาไม่ได้
ซือแป๋ไม่มีจุดมุ่งหมายอันใด ประการสำคัญ เพียงเพื่อช่วยข้าพเจ้า ไม่ต้องการให้ข้าพเจ้าสูญเสียท่านไป
หุนป่วยเอี้ยงเชยคางป้วยป่วยขึ้น เพียงเห็นประกายสุขใสในดวงตานาง ก็ทราบว่าป้วยป่วยกล่าววาจาจากใจจริง หาล่วงรู้จุดหมายของสักเกาไม่ เขายอมรับว่าป้วยป่วยเป็นหญิงสาวไร้เดียงสา ดังนั้นยิ่งรู้สึกถึงความต่ำช้าของสักเกา สักเกาสมควรมีแผนอุบายอื่น อาศัยจุดอ่อนของป้วยป่วยหลอกลวงป้วยป่วยหลงเชื่อ ปล่อยนางพญาคุณไสยตัวนั้นเข้าสู่ร่างของเขา นางพญาคุณไสยตัวนั้นจะออกฤทธิ์อย่างไร หุนป่วยเอี้ยงแม้นึกไม่ออก แต่พอประวัติหวนถึง ยังอดขนลุกเกลียวมิได้ ป้วยป่วยจับตามองดูการเปลี่ยนแปลงของหุนป่วยเอี้ยง ถามโพล่งว่า
ท่านคิดอะไร
หุนป่วยเอี้ยงกล่าวอย่างครุ่นคิด ท่านหากชมชอบข้าพเจ้าจริงๆ ก็ขับนางพญาคุณไสยตัวนั้นออกมา ป้วยป่วยงงงันวูบ หุนป่วยเอี้ยงกล่าวสืบต่อ ท่านหากเห็นว่าข้าพเจ้าเป็นบุคคลเช่นดังที่ซือแปท่านเข้าใจ ต้องฝังนางพญาคุณไสยกับร่างข้าพเจ้าค่อยวางใจ ข้าพเจ้าก็ไม่มีคำพูดจะกล่าวแล้ว ป้วยป่วยสั่นศีรษะกล่าวว่า
ซึ่งความจริง ข้าพเจ้าไม่ถือสาท่านชมชอบสตรีอื่น ขอเพียงท่านอนุญาต ข้าพเจ้ารั้งอยู่ข้างกาย ข้าพเจ้าก็พึงพอใจแล้ว
นางผละจากร่างหุนป่วยเอี้ยงอย่างอาลัยอาวรณ์กล่าวว่า
เปลือกหอยนั้นอยู่ในถุงย่ามข้าพเจ้า
หุนป่วยเอี้ยงเบือนสายตาจากร่างเปลือยของนางกล่าวว่า พวกเราสวมใส่เสื้อผ้าก่อน ป้วยป่วยกล่าวอย่างเอียงอาย
ท่าน
หุนป่วยเอี้ยงทางหนึ่งสวมใส่เสื้อผ้า ทางหนึ่งกล่าวว่าข้าพเจ้ากังวลว่าหักห้ามใจไม่ได้ และกังวลว่าสักเกามีจุดมุ่งหมายอื่นป้วยป่วยกล่าวถามว่า
ข้าพเจ้าใช่ขี้ริ้วหรือไม่
หากว่าขี้ริ้ว ข้าพเจ้าก็ไม่ต้องกังวลแล้ว ป้วยป่วยทั้งปิติทั้งเอียงอาย สวมใส่เสื้อผ้าอย่างรีบร้อน หุนป่วยเอี้ยงรอจนนางสวมใส่เสื้อผ้าเสร็จ ค่อยกล่าวว่า สักเกาใช่อยู่ที่นี้หรือไม่
ซือแป๋อยู่ที่แท่นบูชา ห่างจากที่นี้ไม่ไกล และไม่ใกล้นัก
หุนป่วยเอี้ยงระบายลมหายใจจากปากคำหนึ่ง กล่าวว่า ทางที่ดีไม่อยู่ละแวกนี้
ต่อให้เขาอยู่ ข้าพเจ้าก็จะทราบได้
ตอนนี้อาการบาดเจ็บบอบช้ำของมันคงใกล้ทุเลา ด้วยพลังการฝึกปรือของมัน ป้วยป่วยสั่นศีรษะกล่าวว่า
นอกจากเขาทำลายหนอนคุณไสยที่เขาฝึกขึ้น ไม่เช่นนั้น ขอเพียงเขาอยู่ละแวกใกล้เคียง ข้าพเจ้าจะทราบได้
ข้าพเจ้าแม้ไม่เข้าใจ แต่เชื่อว่าที่ท่านกล่าวเป็นความจริง เหตุการณ์ดำเนินถึงขั้นนี้ เขามิอาจไม่ยอมรับถึงความเร้นลับพิสดารของวิชาคุณไสยชนิดนี้ น่าเสียดายไม่ได้ใช้ในแนวทางเที่ยงธรรม จากน้ำเสียงของหุนป่วยเอี้ยง ป้วยป่วยแสดงว่าพบเห็นอันใดตะกุกตะกักถามว่า
ท่านไม่ยินดีหรือ
หุนป่วยเอี้ยงสั่นศีรษะกล่าวว่า เรื่องเมื่อเกิดขึ้น ท่านใหญ่ต้องจดจำใส่ใจ
ข้าพเจ้าจะบังคับนางพญาคุณไสยตัวนั้นออกมา
พลางหยิบเปลือกหอยอันนั้นออกจากในถุงย่าม หุนป่วยเอี้ยงฉุกใจคิดโบกมือห้ามปรามว่า รอสักครู่
รออะไรหรือ
ท่านเป่าเปลือกหอยมิใช่บอกต่อซือแปท่านว่า ปล่อยนางพญาคุณไสยเข้าสู่ร่างข้าพเจ้าแล้วหรือ ป้วยป่วยกล่าวว่า
เสแปไม่ได้ยินหรอก
แต่มันเมื่อเป็นคนเลี้ยงนางพญาคุณไสยตัวนั้น สมควรมีวิธีล่วงรู้ความรู้สึกของนางพญาคุณไสยตัวนั้น ป้วยป่วยค่อยได้สติ ขบคิดแล้วกล่าว
ก่อนที่เขาจะมาถึง ข้าพเจ้าสมควรขับนางพญาคุณไสยตัวนั้นออกมาให้กับท่านแล้ว
ข้าพเจ้าคาดว่ามันต้องนึกถึงข้อนี้ นางพญาคุณไสยตัวนั้นเกรงว่ายากจะขับออกมาได้
นั่นอยู่ภายใต้การควบคุมของข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า แม้ไม่เป็นผู้เชี่ยวชาญในการเพาะเลี้ยงหนอนคุณไสย ปล่อยหนอนคุณไสย แต่คำนวณตามเหตุผล หนอนคุณไสยสมควรเชื่อฟังคนเลี้ยงมากกว่า ป้วยป่วยผงกศีรษะคล้อยตาม กล่าวด้วยความกังวลว่า
อย่างนั้น พวกเราสมควรทำอย่างไร
ระหว่างที่ขับนางพญาคุณไสยตัวนั้นออกจากร่าง คาดว่ามีสภาพไม่ต่างกับการรักษาบาดเจ็บ พวกเราต้องเสาะหาผู้คนคอยคุ้มครองป้องกัน มิให้บุคคลภายนอกรังควาน ป้วยป่วยกล่าวว่า
เสาะหาผู้ใด
เอ่ยถึงตอนนี้ ส่งเสียงร้องว่า
ผังเล้งหรือ
หุนป่วยเอี้ยงยิ้มเล็กน้อยกล่าวว่า ได้แต่เสาะหานางแล้ว
แต่ข้าพเจ้า
ท่านยังกลิ่งเกรงอันใด ป้วยป่วยหน้าแดงซ่านด้วยความอาย หุนป่วยเอี้ยงกล่าวว่า ท่านเข้าไปดูว่านางยังอยู่หรือไม่
นางมิใช่ร่วมทางกับท่านหรอกหรือ
หุนป่วยเอี้ยงถอนใจเบาๆกล่าวว่า ในเวลาเช่นนี้ นางสมควรปรากฏกายขึ้น นางเป็นยอดฝีมือในเชิงอาวุธลับ ต้องมีหูตาปราดเปรียวกว่าผู้อื่น
อย่างนั้น นางไฉนปล่อยให้ข้าพเจ้าอยู่ข้างกายท่าน
หุนป่วยเอี้ยงเพียงแต่ยิ้ม ป้วยป่วยพลันฉุกคิดว่า นางกับหุนป่วยเอี้ยงอยู่ร่วมกันในสภาพอย่างไร ต้องซุกศีรษะกับอ้อมอกหุนป่วยเอี้ยง หุนป่วยเอี้ยงสะทกสะท้อนยิ่ง เขาแม้รู้จักป้วยป่วยในระยะเวลาอันสั้น แต่ก็บังเกิดความปรารถนาดีต่อนางตั้งแต่แรก นี่ได้แต่อธิบายว่าเป็นวาสนาผูกพันแล้ว